สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของเล่น Art Toys กันอีกครั้งนะครับ เป็นของเล่นที่ผมไม่คิดว่าจะเปิดลายนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่มันมี character ที่ผมอยากได้อยู่ตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยตามหาครับ นั่นก็คือ Molly Cross Over กับ Warner Brothers นะครับผมที่ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้จะเขียนว่า Pop Mart Cross กับ Kenny Work นะครับ ตัวละครก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนแบทแมนนะครับ Tom and Jerry นะครับผม เจ้าสาวศพนะครับแอนนาเบลนะครับ The Lord of the Ring นะครับ Great Gatsby นะครับผม Ready Player One Space Jam Gremlins แล้วก็โรงงานช็อกโกแลตนะครับ เรียกว่าเป็นเรื่องเด่นๆนะครับผมในตำนานนะครับของค่าย Warner Brothers นั่นเอง แล้วก็มี Secret ด้วยนะ ภาพนี้ใครก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับ เขาคือ The Matrix นั่นเองนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมมาไปตามหามาเนี่ยผมไม่ได้อยากจะได้ The Matrix หรือว่าตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมอยากได้ตัวไหนกันนะครับผม ไปชมกันเลย นี่คือตัวที่ผมอยากได้ครับ น้องเกมลินนั่นเองนะครับ ก็จริงๆอ่ะมันมีความเจ๋งตรงที่ว่าไม่ว่า Molly ใส่ชุดเกมลินเนี่ยมันก็เหมือนเกมลินอยู่ดีนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบมากๆตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องในตำนานที่ผมอ่ะดูตั้งแต่เด็กแล้วก็มันสนุกมันก็มีความลุ้นระทึกหลายๆอย่างนะครับผมทั้งตอนที่มันเป็นตัวร้ายได้ด้วยนะนะครับอ่ะของก็จะเป็นอย่างนี้ครับถุงสวยมากๆนะบางคนแบบอาจจะได้ตัวนี้เราไม่อยากเก็บนะครับเนี่ย Celebrate Every Story นะครับ ก็บางทีไม่อยากแกะเลยนะแต่ว่าเราก็ต้องแกะนะครับ เพื่อเราอยากรู้ว่าข้างในมันน่ารักขนาดไหนนะครับ มาปึ๊บผมจะแกะไม่สุดนะ เพื่อเอาออกมานะครับ โอ้หูใหญ่มากนี่ จะบอกว่าเป็นขนด้วยนะเนี่ย สุดยอดคือสมจริงมากๆนะครับ นี่โอ้โหเป็นขุยๆด้วยครับอุ้ยน่ารักสุดๆ คือปกติถ้าเป็นตัวพวก Art Toys ครับ มันจะไม่เป็นขุยๆขนๆอย่างนี้ครับ แต่อันนี้เป็นขนฮะ มันทำให้รู้สึกว่าเป็นเกมลินของจริงครับเนี่ยน่ารักมากๆเลย โอ้โห ตัวหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะ แล้วมันมันทำยากนะผมว่านะ มันแบบจะได้ตัวขุยๆขนๆนี้มาเนี่ย ยากมาก แล้วก็หูเนี่ยเด่นมากๆนะครับ ตัวเกมลิน มือขาเนี่ยขยับไม่ได้ก็จริง แต่ว่าเจ๋งมากๆนะครับ แล้วตัวนี้มีเขียนว่า Pop Mart ไว้ด้วยนะครับ นี่ น่ารักสุดๆ นี่แหละ เกมลินของฉันนะครับ ตอนเด็กผมมีเคยมีตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ นี่ น่ารักมากๆนะครับสำหรับตัวของ Molly Cross กับ Warner Brothers ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสะสมมากสำหรับใครที่เป็นสายหนังเก่านะของ Warner Brothers นะครับ ในตำนานเนี่ย ก็อาจจะเก็บ all in ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สวยจริงๆนะครับ แต่บางคนที่คิดว่าแบบเอ้ยอยากจะเก็บแค่บางส่วนเนี่ย ก็แล้วแต่นะเหมือนผมไงเหมือนผมแบบผมไม่ได้แบบตามทุกเรื่องนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมชอบเรื่องนี้สุดๆแล้ว ก็เลยเก็บแค่เกมลินนะครับ แต่จริงๆผมก็ดูหมดแหละ Space Jam Ready Player One ก็สนุกนะครับผม อ่า แอนนาเบลก็เจ๋งนะฮะอันนี้เจ้าสาวศพก็ดีนะทอมแอนเจอรี่นะแบทแมนซูเปอร์แมนเนี่ยคือถ้ามันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าออกแบบลายที่หาลูกค้ามาแน่ๆได้หนึ่งกลุ่ม อย่างผมเนี่ยโดนหลอกมาหนึ่งกลุ่มแล้ว คือเป็นคนที่จะต้องตามเก็บสิ่งที่เราชอบเนอะเราก็ได้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็คนอื่นเนี่ยก็อาจจะโดนแบบผมเหมือนกันคือเฮ้ยฉันอยากได้ทอมแอนเจอรี่ก็ไปหาคู่นี้มา ซึ่งจะสุ่มกาชาเนี่ยนะครับในหนึ่งกล่องมันมีสิบสองชิ้นเนี่ยสิบสองตัวเนี่ยก็จะต้องโอกาสก็ยากอยู่นะครับ ดังนั้นบางทีใช้พลังขึ้นเงินตราเนี่ยอาจจะง่ายกว่า คือเราไปใช้เงินในการแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ ในการที่จะไปซื้อตัวที่เขาแกะแล้วก็ได้นะครับ เพื่อหาตัวที่เราอยากได้จริงๆนะฮะก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราทำให้การเลือกกล่องสุ่มที่เราไม่ได้อยากได้ทุกแบบนะครับ หรือว่าไม่ได้อยากได้แบบไหนก็ได้เนี่ย มันมีโอกาสมากขึ้นนะฮะอาจจะยอมจ่ายแพงสักเล็กน้อยแต่มันก็คุ้มกว่านะครับผมนะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิว Art Toys อะไรของเล่นอะไรหรือว่าเกมอะไรนะครับ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ น่ารักจริงๆ